สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อชวนคุยกันเรื่องบทบาทของผู้บริหารสูงสุดฝ่ายการตลาดหรือ CMO ค่ะ ว่าในโลกธุรกิจที่หมุนเร็วขนาดนี้เนี่ยตำแหน่งนี้ยังสำคัญอยู่ไหม แล้วก็เหมาะสมกับยุคสมัยหรือเปล่า
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเอ่อทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี ดิจิทัล ข้อมูล เอ ไอ พวกนี้เข้ามามีบทบาทมาก
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ส่งผลต่อความคาดหวังที่มีต่อ CMO ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือความคาดหวังมันสูงขึ้น แล้วบทบาทหน้าที่เองก็ซับซ้อนขึ้นตามไปด้วย จนมีคำถามเลยครับว่า ชื่อตำแหน่ง CMO เนี่ย มันยังครอบคลุมสิ่งที่ทำจริง ๆ อยู่หรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ งั้นเราลองมาดูกันหน่อยไหมคะว่า บทบาท CMO ยุคนี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ คือถ้าดูจากมุมของ ซี อี โอ นะครับ สมัยนี้เนี่ยคาดหวังให้ CMO เข้ามาช่วยเรื่องเออการสร้างรายได้โดยตรงมากขึ้นเลย
อ๋อ หมายถึงพวก top line growth อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ การสร้าง demand การหาลูกค้าใหม่ การขับเคลื่อนการเติบโตพวกเนี้ยดูจะเป็นเรื่องเร่งด่วนในสายตาผู้บริหารหลาย ๆ คน อาจจะมากกว่าเรื่องประสบการณ์ลูกค้า หรือการสร้างแบรนด์ด้วยซ้ำไปในบางองค์กร
แล้วเรื่องเทคโนโลยีที่พูดถึงเมื่อกี้ล่ะคะ
อันนั้นก็สำคัญมากครับ แต่พอเทคโนโลยีมันซับซ้อนขึ้น มันก็ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์เทคโนโลยี การเงิน หรือแม้แต่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเลยครับ
แล้วเหมือนจะมีประเด็นที่น่าสนใจที่เขาเรียกว่า marketing's marketing problem อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อครับครับ คือมันเป็นปัญหาที่ว่าฝ่ายการตลาดเองเนี่ย บางทีกลับสื่อสารคุณค่า หรือสิ่งที่ตัวเองทำให้คนอื่นในองค์กรเข้าใจได้ไม่ดีพอครับ
อืม แล้วมันส่งผลยังไงคะ
ก็ทำให้การทำงานร่วมกับฝ่ายอื่น ๆ มันเอ่อไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับ อาจจะลดทอนอิทธิพลของการตลาดในเชิงกลยุทธ์ไป แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยนะครับ ที่ทำให้ CMO มีอายุงานเฉลี่ยค่อนข้างสั้น
สั้นกว่าตำแหน่ง C-suite อื่นๆเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าดูข้อมูลจาก Fortune ห้าร้อย ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อายุงานเฉลี่ย CMO อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ปี เทียบกับตำแหน่งอื่นที่เฉลี่ย สี่จุดหก ปี
ต่างกันเหมือนกันนะคะ
ครับ บางทีก็อาจจะเพราะว่าคนมองว่าการตลาดมันวัดผลยาก หรือเน้นกิจกรรมที่ดูจับต้องไม่ค่อยได้ ก็เลยอาจจะทำให้คำว่า Marketing เหมือนฟังดูเอ่อไม่ค่อยทันสมัยไปแล้วในมุมมองของบางคน
พอพูดถึงอายุงานเฉลี่ยที่สั้นลง แล้วในแง่จำนวนตำแหน่ง CMO เองล่ะคะ ยังมีคนใช้เยอะอยู่ไหมหรือว่าเริ่มหันไปใช้ชื่อตำแหน่งอื่นกันมากขึ้นแล้วคะ
ถึงแม้จะมีคำถามเยอะนะครับ แต่ตำแหน่ง CMO ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยจำนวนกลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม
เอาเหรอคะ นึกว่าจะน้อยลงซะอีก
ครับ แต่ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือตำแหน่งอื่น ๆ ที่มันเฉพาะทางมากขึ้น เกี่ยวกับการตลาด การดูแลลูกค้าหรือการเติบโตเนี่ย กลับเติบโตเร็วกว่า CMO มาก ๆ เลยครับ
เช่นตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น Chief Product Officer หรือ ซี พี โอ ที่ดูแลผลิตภัณฑ์โดยตรง อันนี้โตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หรือ Chief Commercial Officer ซี ซี โอ ที่มักจะดูทั้งขายและการตลาดก็โต เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็มี Chief Sales Officer ซี เอส โอ โต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Chief Revenue Officer ซี อาร์ โอ โต เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีพวก Chief Growth Officer อีก ที่มองเรื่องการเติบโตในภาพที่กว้างกว่าการตลาดแบบเดิมๆครับ
แล้วถ้าเจาะจงไปที่บริษัทใหญ่ ๆ อย่างใน Fortune ห้าร้อยล่ะคะ สัดส่วนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ข้อมูลณกลางปี สองพันยี่สิบสาม ก็น่าสนใจครับ คือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ยังใช้ชื่อ CMO แบบเดิมๆเลย อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใช้ตำแหน่งที่มีคำว่า Marketing อยู่ในชื่อ แต่ก็อาจจะมีหน้าที่อื่นพ่วงด้วย แล้วก็อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ใช้เป็นแบบ CMO plus
CMO Plus คือยังไงคะ
ก็คือเป็น CMO ที่ควบตำแหน่งอื่นด้วยครับ เช่น Chief Marketing and Strategy Officer หรือ Chief Marketing and Experience Officer อะไรทำนองนี้ครับ แล้วก็มีความแตกต่างตามประเภทธุรกิจด้วยนะ
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
ธุรกิจ บี ทู ซี เนี่ยมี CMO ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่พอเป็น บี ทู บี กลับมีแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แปดสิบสี่ กับ สี่สิบแปด ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วทำไมหลาย ๆ ที่ถึงยังเลือกใช้ชื่อ CMO อยู่ล่ะคะ ทั้ง ๆ ที่มีทางเลือกใหม่ ๆ ดูเฉพาะทางกว่าตั้งเยอะ
กันกว้างขวางกว่าชื่ออื่นๆนะครับ ทั้งในและนอกวงการ
คือมันสื่อสารง่ายกว่า
ใช่ครับ มันสื่อถึงบทบาทผู้นำที่ดูแลภาพรวมการตลาดทั้งหมดได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ยังเป็นเหมือนตำแหน่งเป้าหมายในสายอาชีพของนักการตลาดหลาย ๆ คน ที่อยากจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยครับ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเกิดองค์กรคิดว่า CMO มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดแล้วล่ะคะ มีตำแหน่งทางเลือกอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมนอกเหนือจากพวก ซี พี โอ ซี อาร์ โอ ที่พูดถึงไปเมื่อกี้
มีครับ อย่างเช่น Chief Customer Officer หรือ ซี ซี โอ อันนี้ก็จะเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางมาก ๆ เลย บางทีก็อาจจะรวมงานขายงานบริการเข้าไปด้วย
เน้นลูกค้าเป็นหลักเลย
ครับ หรืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรกคือ CMO Plus ที่เอา Marketing ไปบวกกับอย่างอื่น เช่น Strategy หรือ Experience ชื่อพวกนี้ก็จะช่วยสะท้อนขอบเขตงานที่มันกว้างขึ้น หรือลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ที่อาจจะเปลี่ยนไปขององค์กรนั้นๆ ครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วควรจะใช้ชื่อตำแหน่งอะไรดีที่สุด
เป็นอย่างนั้นเลยครับ มันขึ้นอยู่กับความต้องการโครงสร้างองค์กร แล้วก็บริบทเฉพาะของแต่ละบริษัทจริง
แล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจเรื่องนี้คะ
ๆ ผมว่าคือความชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะใช้ชื่ออะไร สิ่งสำคัญคือต้องมีผู้บริหารระดับ C-level สักคนรับผิดชอบเรื่องการตลาดและการเติบโตอย่างชัดเจน หรือถ้าจำเป็นต้องมีหลายตำแหน่งที่ดูคล้ายกัน ก็ต้องแบ่งขอบเขตความรับผิดชอบให้เคลียร์มากๆเลยครับ เพื่อลดความสับสน
คือชื่อตำแหน่งควรจะสื่อถึงหน้าที่หลักจริง
ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงอย่าง ซี ซี โอ เนี่ยไม่ควรทำให้คนเข้าใจผิดว่ามีแค่ทีม ซี ซี โอ ทีมเดียวที่ต้องดูแลลูกค้านะครับ เพราะจริง ๆ แล้วลูกค้าคือความรับผิดชอบของทุกคนในองค์กร
ๆ อืม ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องคือ ชื่อตำแหน่งกับขอบเขตงานเนี่ย มันยังใช้เป็นเครื่องมือในการดึงดูดคนเก่งๆ ได้เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่า CMO หรือผู้นำการตลาดเก่งๆ สมัยนี้เนี่ยต้องมีทักษะรอบด้านมากๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องลูกค้า การเติบโต การเงิน ดิจิตอล การทำงานร่วมกับคนอื่น ซึ่งทักษะพวกนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะต่อยอดไปสู่ตำแหน่ง ซี อี โอ ได้เลยนะ
อ๋อ เป็นบันไดสู่ ซี อี โอ ได้ด้วย
ครับ การกำหนดขอบเขตงานกับชื่อตำแหน่งที่มันท้าทาย และก็สะท้อนโอกาสในการพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็จะช่วยดึงดูดผู้สมัครเก่งๆ ที่มองหาการเติบโตในระยะยาวได้ครับ
สรุปแล้วนะคะก็คือบทบาท ซี เอ็ม โอ เนี่ยมันพัฒนาแล้วก็ขยายขอบเขตไปมากจริง ๆ ทำให้เกิดคำถามเรื่องความเหมาะสมของชื่อตำแหน่งเดิม แล้วก็มีการเกิดขึ้นของตำแหน่งเฉพาะทางใหม่ๆ ที่ดูจะเติบโตเร็วกว่าด้วย แต่ถึงอย่างนั้นตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ แบบดั้งเดิมก็ยังไม่ได้หายไปไหน
ใช่ครับ ผมว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าชื่อตำแหน่งคืออะไร แต่คือการกำหนดบทบาท หน้าที่ ความรับผิดชอบให้มันชัดเจน การจะเลือกชื่ออะไรที่ดีที่สุดก็คงต้องดูบริบทความจำเป็นของแต่ละองค์กรเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะ คือนอกจากการปรับชื่อตำแหน่งแล้วเนี่ย ความท้าทายที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ องค์กรจะทำยังไงให้ทุกคนข้างในเข้าใจถึงคุณค่าและบทบาทที่แท้จริงของการตลาดได้จริง
อือหืออันนี้สำคัญมากครับ
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดความร่วมมือแล้วก็ผลักดันกลยุทธ์ต่างๆ ให้มันเกิดผลกระทบสูงสุดจริง ๆ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญยิ่งกว่าแค่การเปลี่ยนป้ายชื่อหน้าห้องทำงานเฉยๆก็ได้นะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การสื่อสารภายในนี่แหละครับ คืออีกหนึ่งความท้าทายใหญ่ของ marketing ยุคนี้เลย